แล้วก็ในห้องเรียนได้
เราพามาชมอีกบูธหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ ซึ่งก็เป็นเครือข่ายเริ่มต้นของการที่จัดงานการประชุม การสัมมนาวิชาการคนพิการแห่งชาตินะครับ ซึ่งก็ให้เกียรติมา ร่วมออกบูธในปีนี้นะครับ ถึงแม้จะมาไกลมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในบูธเลยครับ ว่าวันนี้ทางมหาวิทยาลัยมีอะไรมาแสดงกับเราบ้างครับ
สวัสดีครับ ผม Sittiporn Punyanitya นะครับ เป็นอาจารย์ประจำสำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ ทางมหาวิทยาลัยเราก็มีแนวคิด ว่าเราจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยเนี่ยนะครับ มาผลิตสร้างเป็นนวัตกรรมนะครับ เครื่องใช้ทั่วไปแล้วก็เครื่องมือแพทย์นะครับ โดยหวังว่าเราจะเริ่มต้นจาก สิ่งของที่ประเทศไทยเรามีอยู่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ อย่างเช่นข้าวเจ้า มันสำปะหลัง ยางพารา แล้วก็กระดูกนะครับ อย่างเช่นงานอันนี้ก็เป็นข้าวเจ้านะครับ เราเอาข้าวเจ้าบริโภคเนี่ยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของบริษัทคนไทยนะครับ เขาก็เอามาสกัดให้มันบริสุทธิ์นะครับ เป็นข้าวเจ้าทางการแพทย์นะครับ หมายถึงว่าเอามาใช้ทำยาได้นะครับ เราก็ใช้ข้าวเจ้าเนี้ยนะครับมาทำเป็นเจล นะครับ เพื่อที่จะใช้ทำการตรวจผู้ป่วยนะครับ ใน ช่องท้องหรือในอวัยวะภายในทั่วๆไปนะครับ เราเรียกว่าคลื่น อัลตราซาวด์นะครับ เพื่อตรวจดูเช่นผู้ป่วยมีบุตรหรืออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถเอามาใช้ทำเป็นเจลหล่อลื่นเพื่อการตรวจนะครับ ทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่น KY นะครับของต่างประเทศเนี่ยเขาจะทำมาจากสารสังเคราะห์ เพราะฉะนั้นราคาค่อนข้างแพงนะครับ อาจจะ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ ของเรานี่ทำมาจากสารอินทรีย์ เพราะฉะนั้นทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่า เพราะมันผลิตในประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นบูธนี้ก็เป็นเรื่องของมันสำปะหลังนะครับ เราใช้มันสำปะหลังที่เป็นสารอาหารนะครับ แล้วเราก็มาแปรรูปให้มันเป็นเจลนะครับสำหรับใช้เพื่อรักษาผู้ป่วยนะครับ ที่เป็นข้ออักเสบ เจลนี้ก็จะมีลักษณะเป็นของแข็งนะครับ ที่อุณหภูมิห้องนะครับ แต่พอเราอุ่นร้อนที่อุณหภูมิประมาณ 40 องศา มันก็จะเหลวนะครับ แต่เราก็จะให้มันหลอมเหลวมากขึ้นที่ประมาณ 51.66 องศาเซนติเกรดนะครับ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับสำหรับการที่เราจะไปประคบร้อนกับผู้ป่วยที่เป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรังนะครับ เช่นรูมาตอยด์ต่างๆ พวกนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะครับ ต้องกินยาแก้ปวดเรื้อรังนะครับ เมื่อได้รับการทุเลาด้วย เจลประคบร้อนเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีอาการดีขึ้นอยู่ได้ประมาณ 1 เดือน แล้วก็จะมีอาการเกิดซ้ำตลอดชาตินะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของโรคของเขานะครับสำหรับต่อไปนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของยางพารานะครับ เนื่องจากประเทศไทยเรามียางพารามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ แต่ว่าเกษตรกรเนี่ย
ช่วย
สามารถขายยางพาราได้ในราคาที่ถูกมาก ปัญหาของเขาก็คือการบูดเน่าของยางพารานะครับ เพราะฉะนั้นมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะทำ วิธีการแบบใหม่ เพื่อกันบูดยางพารานะครับ ปกติยางพาราเนี่ยประมาณ 10 วันมันก็จะบูดเน่าแล้วนะครับ ถ้าไม่รีบบำบัดรักษา มันก็จะแปรรูปนะครับ อันนี้เราใช้วิธีการ pasteurization นะครับ เหมือนกับการอุ่นร้อนนม เป็นครั้งแรกของโลกนะครับ ในโลกยังไม่เคยมีใครทำแบบเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราทำมาเนี่ยนะครับ การรักถนอมน้ำยาง ในอดีตเนี่ยก็ใช้กรดใช้ด่างนะครับ 150 ปีแล้วก็ยังทำอยู่อย่างนั้น แต่เราจะทำด้วยวิธีการต้มนะครับ เพราะฉะนั้นของเรานี่เป็นยางนะครับ น้ำยางนี่ไม่บูด ของเราเก็บมา 2 ปีแล้วยังไม่บูดเลยนะครับ แล้วเราก็มาขึ้นรูปนะครับ ให้เป็นสิ่งของที่เราจะใช้ทั่วไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้ทำเป็นเบาะ นะครับสำหรับกระจายนอนกระจายแรงกดทับ เช่นผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ป่วยที่ต้องนอนการผ่าตัดนานๆพวกนี้ถ้านอนทับอยู่นานๆมันก็จะเป็นแผลกดทับนะครับ เพราะว่ามันมีแรงกด แต่ถ้าเราใช้เป็นยางแล้วเราก็ผสมกับน้ำมันปาล์มมันก็จะมีความนิ่มนะครับ เหมือนกับนอนอยู่บนเบาะน้ำเบาะซิลิโคน ของพวกนั้นราคาประมาณชิ้นละ 5,000 ถึง 10,000 บาท แต่ถ้าเป็นยางพาราของเราราคาก็หลักพันบาทเท่านั้นเองนะครับ เราสามารถเอาไปแปรรูปเป็นสินค้าอื่นๆได้นะครับ เช่นพื้นสนามเทียม เช่น หนังเทียมนะครับ แล้วเราก็เอาไปทำเป็นหุ่นยางนะครับสำหรับฝึกหัดนักศึกษานะครับ หัดเจาะเลือดนะครับ หัดเย็บแผลนะครับ ซึ่งโดยสิ่งของทั้งหมดพวกนี้เรามาจากธรรมชาติ แล้วก็มาจากประเทศไทยทั้งนั้นนะครับ เราใช้ยางผสมกับน้ำมันปาล์มนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งใหม่ของโลก เราได้ทำการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว เราทำการเขียนบทความเพื่อตีพิมพ์ในวารสารนานาชาตินะครับ เพื่อยืนยันความถูกต้อง สำหรับนี้เป็นกระดูกนะครับ กระดูกสัตว์นะครับ ปกติกระดูกที่เราจะมาใช้ทดแทนกระดูกมนุษย์เนี่ยนะครับ มันจะต้องทำมาจากกระดูกสังเคราะห์นะครับ กระดูกสังเคราะห์เนี่ยจะมีราคาแพงนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราซื้อจากต่างประเทศกิโลนึงเนี่ยก็ประมาณ 50,000 บาทนะครับ แต่เราก็มีแนวคิดว่าเราจะใช้กระดูกธรรมชาตินะครับ เราก็ไปเอากระดูกจากหม้อต้มกระดูกเนี่ยนะครับ ที่แม่ค้าเขาต้มกระดูกแล้วเหลือทิ้งนะครับ เราก็ไปขอซื้อขึ้นมากิโล 20 บาทนะครับ แล้วเราก็มาต้มล้างให้มันสะอาด นะครับ เผานะครับ คือกระดูกถ้าพันเผาที่ 900 องศาเนี่ย สารอินทรีย์มันก็ระเหิดทิ้งไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันระเหิดหายไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเหลือแต่ผงกระดูก ผงกระดูกนี้สามารถเอามาใช้ได้ในร่างกายมนุษย์ตามธรรมชาติ ตามระเบียบการของ American Society for Testing and Material นานาชาตินะครับ สามารถใช้แทนกระดูกมนุษย์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นของเราจาก 20 บาท ลงทุนอีก 5,000 บาทโดยประมาณก็มีราคาเท่ากับ 50,000 บาท ที่เขาขายในต่างประเทศนะครับ แต่เนื่องจากว่าวิธีการเผาเนี่ยถ้าเราเผาธรรมดาเนี่ยเราต้องเผาที่ 900 องศานะครับ เพราะฉะนั้นสารอินทรีย์มันจะระเหิดออกไปหมด แต่มันจะมีกลิ่นเหม็นมากเหมือนซากศพนะครับ เพราะฉะนั้นในโลกก็ยังไม่เคยมีใครทำแบบนี้นะครับ เราก็เลยใช้วิธีเอากระดูกเนี่ยมาล้าง นะครับเรามาล้างเอาสารอินทรีย์ที่อยู่ภายนอกออกให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วเราก็ต้มบดให้ละเอียดแล้วก็ล้างซ้ำนะครับจนกระทั่งกลายเป็นโมเลกุลเดี่ยว นะครับเพราะฉะนั้นสารอินทรีย์หมดอันนี้เผาที่900ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับเพราะฉะนั้นของเราก็จะดีกว่าถูกกว่าและก็แปลกใหม่ระดับโลกนะครับเราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะเอามาขึ้นรูปเป็นพุก นะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับที่เป็นโรคกระดูกผุกระดูกพรุนนะครับคนไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยในปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะมีคนที่เป็นคนสูงวัยเนี่ยมากกว่า 14 ล้านคนนะครับ 30% จะเป็นโรคกระดูกผุนะครับกระดูกผุเนี่ยถ้าหกล้มกระดูกก็แตกง่ายวิธีการรักษาของเขาเขาก็จะใช้ แผ่นดามตะปูเกลียวเข้าไปนะครับแต่ถ้าหากว่าคนไข้ที่เป็นกระดูกผุเนี่ยเวลาไขเนี่ยบางทีกระดูกมันก็สกรูมันก็คลอนใช่ไหมครับแต่เราจะเอาพุกเข้าไปเนี่ยนะครับฝังเข้าไปให้เขาก่อนนะครับแล้วก็ใส่ นะครับใส่สกรูทับลงไป มันก็จะทำให้เกิดความแข็งแรงขึ้นนะครับอันนี้เมื่อใส่พุกเข้าไปเกิดความแข็งแรงเกิน10 กิโลเมตร10 กิโลกรัมนะเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้งานได้นะครับเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ในอดีตเขาก็ใช้เป็นพุกโลหะนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งแปลกปลอมแต่ของเราเป็นพุกกระดูก ฉะนั้นก็เป็นอุดมคตินะครับคือกระดูกซ่อมกระดูกดีที่สุดในโลกครับของเราก็จดสิทธิบัตรไทยเรียบร้อยแล้วนะครับมีการเขียนบทความตีพิมพ์ลงในวารสารนานาชาตินะครับจาก20 บาท กลายเป็น 50,000 บาท นะครับจากการลงทุนไม่กี่พันบาทอันนี้เราสามารถขายได้เลยนะครับ
ทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเองก็มีนวัตกรรมที่ส่งเสริมทางด้านคนพิการในลักษณะของ High Level เทคโนโลยีชั้นสูงด้วยครับต้องขอขอบพระคุณมากครับ
ช้างผากช้างเผือกเกิดในป่าครับ
<laughs> อีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายกัน